หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม
วันนี้เป็นการออกมาตามหา เจ้ารถมอเตอร์ไซค์ในตำนานของผมนะครับ มันอาจจะเป็นรถที่ ไม่ได้มีราคาอะไรมากมาย แต่มันมีความหมายและก็ความทรงจำสำหรับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่ามันมีความทรงจำกับผมยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ คู่ของผมใจโกะสโลจิต นั่งมาบนตลอดทางหิว อีกแล้วครับ <laughs> ไปหาอะไรกินลากไปกินในน้ำไป เดี๋ยวเรารอมันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปค้นหา ตำนานมอเตอร์ไซค์ในชีวิตผมกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้ว มันจะออกมามันสนุกใน feel ของรถนิยมได้ไงครับ ก็ เนื้อช้าตลอดอ่ะคุณใจโกะ โหนี่เผื่อทีมงานด้วยเหรอ นี่ออกแนวหิวเนี่ยเราเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวจานจะพาไป ค้นหารถในตำนานของผม
ไปหาอะไรอีกอะ
ฮะ รถในตำนานของผมไง เป็นมอเตอร์ไซค์ใน ตำนาน ซึ่งผมเกิดมาผมก็เห็นมันเลย แล้วผมได้ใช้มัน
อะไร
ในการ
ชาลีอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูให้เจ๋งใจ
<laughs>
เราจะบอกนายให้
ซื้อทำไมอีกอะ
ฮะ
ซื้อเพราะ
จริงๆแล้วเรามีซากอยู่คันหนึ่งแล้วในสตู
อ่า
ทีนี้สายรายงานมาว่าหลังจากที่เราเอารถจี๊ปมาทำใช่ไหมเขารายงานมาว่ามันมีอยู่ในทุ่งแถวเนี้ย คันหนึ่ง
อืม
สภาพแปลงเครื่องเป็น ซี ดี ไอ แล้ว น่าน่าสนใจอยู่ราคาโอเค
เห็นมีความหลังทุกคัน
ฮะ
ขับรถผ่านเจอคันไหนเฮ้ยคันนี้มีความหลัง
อืม
เฮ้ยคันนู้นมีความหลัง
ก็เหมือนไม่มีแฟนหลายคนนี่ มันต้องงี้อยู่แล้ว
เออ เออ
กดตี เสร็จแล้ว โหนี่ทายังไม่เช็ดเลยคุณเจโกะ
ยังไม่เสร็จ
ฮะ
ยังไม่เสร็จไง รีบมา
นี่นะครับนี่ให้ดูอันนี้ หลังจากที่เราเราบอกเราเราขายไปแล้วแหละคันเนี้ย
ใช่
พอดีเอ่อเจ้าของใหม่ เขาบอกว่าเบาะไม้อ่ะมันสวยจริงแต่ว่าเขามีปัญหาสุขภาพนิดนึงเขานั่งแล้วเขา
เจ็บหลัง
เขาเจ็บหลังเราก็เลย ไปจัดการที่สุสานรถนี่นะครับนี่ ซื้อรถเบาะของเก่ามาแล้วก็ใส่เบลต์มาด้วยอ่า อืมเรียบร้อย เฮ้ยอีกเดี๋ยว กลับไปเอา
ต้องเอาโฟมปูเหมือนเดิม
ผมเออผมปูกลับไปเหมือนเดิมด้วย ไปอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเริ่มท้องเรื่องใหม่เราเลยดีกว่า โอ้โหมอเตอร์ไซค์ที่อู่นี้เขาบอกเขาไปเอามาจากบ้านตรงนู้น น่าจะอยู่ข้างในเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามันอยู่ตรงไหน
ข้างในไหนนะมันดงกล้วย
อันนี้ไม่ต้องสนใจแล้ว อันนี้พักไว้ก่อน นี่มี option พิเศษนี่ มีแท่นขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วเราเตรียมมาพร้อมเนี่ยเป็นไงเป็นไง
ล็อกล้อล็อกล้อ
หามอเตอร์ไซค์กัน
อืมอืม เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ
ระวังระวังหมา
อันนี้อ่ะ
ฮะ นี่
ยอด
ไว้ ไว้
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
นี่อันนี้ ไง
คันนี้เท่กว่า
นี่แหละครับความหลังของผม โอ้ย
มันคือ
คุณเชื่อไหมว่า มันคือ
ยามาเก้า
ยามาฮ่าจริงๆแล้วถ้าคนที่ เล่นรถส่วนใหญ่พวกเด็กๆเล่นอาจจะคุ้นคุ้นหูกันในชื่อ วาย แปดสิบ
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ วาย แปดสิบ นะ
ตัวนี้รู้จักทานทาน
ทันไหม
ทาน
รุ่นนี้น่าจะเป็นนี่เดี๋ยวให้ดูกดดูเลขโค้งนู้นดิ เลขคอ เห็นไหม
อ่ามันเขียนว่า
วี เจ็ดศูนย์
วีเจ็ดศูนย์
มันจะมี วี เจ็ดสิบ วี เจ็ดสิบห้า นะครับเพราะตรงนี้จะไม่เหมือนละเพราะไม้ตรงเนี้ยมันจะไม่ไม่เป็นเหลี่ยม มันจะเป็นโค้งๆ เห็นไหมอันนี้กลม
อ๋อ
ที่บอกว่ามันคือตำนานของผมคืออะไรรู้ไหม ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย เกิดมาปั๊บมอไซค์ที่บ้านกูเก่าทันทีเลยไม่เป็นสภาพนี้
เจอสภาพนี้เลย
เออเจอสภาพอย่างเงี้ยทันทีเลย
โหแสดงว่ากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้นานมากทีนี้ พอเห็นสีแบบนี้แล้วไอ้นี่จะหอนทำไมเนี่ย พอเห็นสีแบบนี้เห็นอะไรแห้งๆแบบนี้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ย
คือนี่มันคือสีเดิมที่มาจาก
กูนี่มันคือ
โรงงานเลยเหรอ
นี่มันคือ feel ผมอ่ะมันต้องอย่างเงี้ย เราเชื่อไหมว่าผมหัดขี่รถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกด้วยอันนี้แหละ
จริงอ่ะ
เออเดี๋ยวให้เอาไปลองก่อนไหม
มันต้องลองอยู่แล้ว
เอาไปรีบนะครับ
เคยใช้เหมือนกันนะเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่น
นี่บอกเขาติดเครื่องมาแล้ว
อุ้ย ทีเดียวติดเลยเหรอ เอาละ เอาละ สงสัยจะได้เหนื่อยอีกแล้ว
เฮ้ยโก
เฮ้ย
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เรียกโกะทำไม
ไปแล้วไปแล้วครับ โชว์ก่อนอ่ะสตาร์ท นั่นบิด เขียนไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวไปลองนอก โอ้โหน้ำมันเน่า ติดแล้ว
เอาแค่ติดเครื่องพอนะไม่ต้องติดไฟนะ
ดู มาแล้ว ไป
ซื้อเลยเหรอ
ไปเลย ลองมันดิ
อันนี้ก็ต้องลองดิ
ชอบนี่มากเลย
อันนี้อยากได้
เด็กใส่กระเป๋าโรงเรียนอะตรงเนี้ย
ขยันหาจริงๆ จะขึ้นไปนั่งทำไมเราจะยกอยู่แล้วอ๋อกลับได้
กลับด้าน
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ
เก็บ
ดี ดี ไอ แล้วด้วย
ปิดได้ปะ
ปิดได้ปิดได้ คันนี้ได้ข่าวจะไปทำเซอร์ไพรส์
ชื่อตอนอะไรรู้ป่ะ อีแก่ของแม่ผมนี่ไง
อ๋อเซอร์ไพรส์แม่
ต่อ แกวันเกิดแม่บอกแม่ครับ ผมตามอีแก่ที่บ้านกลับมาได้แล้ว รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นความทรงจำรู้ป่ะ
ทำไม
พี่น้องบ้านผมห้าคนเนี่ย
อ่า
ต้องนั่งไอ้แก่เนี่ยไปโรงเรียนใจกด
อ่าฮะ
ทุกวัน แล้วเมื่อก่อนน่ะ นี่บอกแบบไม่อายเลยนะ
คือ
เมื่อก่อน พ่อส่งไปโรงเรียนเนี่ย รู้สึกในใจ
ว่า
อย่าส่งถึงประตูโรงเรียนนะ เฮ้ยจริงๆตอนอยู่อายอ่ะ คืออายว่าไงรู้ป่ะสมัยนั้น มันมีเมดนางพญา มี พวกตระกูลเบลออกมาแล้ว
อืม
อีสปรินเตอร์มีโนวาตัวแรกมีอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ทำไมรถบ้านกูเก่าจังแบบ เข้าใจไหม
วายเหรอ
เออรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมเราไม่มีรถใหม่ๆเหมือนบ้านอื่นอะไรเงี้ย เออเรารู้สึกอายว่า อย่าไปส่งเราประตูโรงเรียนนะให้ส่งข้างๆ
ข้างๆพอ
เออเราเดินไปเองอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกแบบนั้นตอนเด็กๆซึ่งซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกแบบเด็กๆแต่ตอนเนี้ยคิดกลับไปแล้ว ไอ้คันเก่าที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนบ้านพี่เนี่ยทำโรงพิมพ์
อ่ะ
แล้วแม่เนี่ยเขาเอารถอะ เอาไปให้คนงาน ที่โรงงาน
ใช้
ใช้ แล้วคนงานก็ไป
แล้ว ไปกับรถ
ไปกับรถเลย ไปทั้งสภาพนี้เลยนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้มันกลับมาแบบ อย่างน้อยๆให้มันมาอยู่ที่บ้านให้มันกลับมาเป็นความทรงจำของเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ้งไหม
ซื้อแต่อันนี้แปลกคนนะ
ทำไม
มีมอไซค์ไม่นั่งอยากเดิน มันดีกว่าตรงไหนเนี่ย
ฮะ
นั่งมอไซค์มันก็ดีกว่าอยู่แล้วตอนเรียนอ่ะ
อายไง
อายทำไมเดินไม่มีรถ
รถเก่าอ่ะรถเก่าเข้าใจป่ะอายเพื่อนอ่ะ เราเชื่อมา ผูก ได้เดินทางเดี๋ยวไปชุบชีวิตมันดีกว่า สำหรับตอนนี้ครับรถนิยมในตอน อีแก่ของแม่ผม
คันนี้ก็ชอบไปใช้ขี่ไปสะพานพุทธจริงไม่หรอก
เอาเชือกมาเชือก
เชือกไม่มีโดนอีกแล้ว เอา โอ้โหย แกล้งมันเนี่ย หืม ทันซื้อ
เฮ้ยไปดิไปดิ เร็วสิ ดึงไปทางนู้น ดึงดึงดึง ไป เอ้ยช่วยกันช่วยกันเข้าได้เข้ากล้องมาเลยเร็ว เฮ้ยไปโตมาทำไม
อยู่ในกล้องรุ่นใหญ่
เอาคืนฮะ ไม่ต้องกลัว ผมคืนแน่นอน เฮ้ยเอาคืนได้ ขอโทษครับพี่
เย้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 โอ้
ไง
ดูซิบอกว่ายาอย่าลองกันพังกันได้
ว่าทำไม
ตอนน่ะ บอกมันยังไม่สมบูรณ์ไม่ต้องขี่
มันไม่ลง
ฮะ
มันไม่ลง เหนื่อย
เหนื่อยมากนั่งมาเหนื่อย มันน่าไหมเนี่ย
จุกรูเป็นไรอะ
ดูดิ
ฮะ
เออนะ
อืม
เฮ้ยไม่เปิดฝาถังอ่ะ
เขาเขานี่คือสมองเลยเนี่ย
อ้าว ได้มีออกเทนไง
ไม่เคยเล่นเหรอตอนสมัยเด็กอ่ะ ไปฉุกการใครเป่าหนึ่งสองชนะเป่า
ตลอดออกช้า
อะไร
ตกใจเลยแล้ว
มึงตอนแรก
อะไร
มึงตอนแรก
อะไร อย่าหันขึ้นมาสิจะเข้าตาสิ
ดูก่อน
โอ้โหแม่งไม่ดูน้ำมัน
ทำไม
น้ำมันหมดดิ เนี่ย
เรียบร้อย ไง ตะลึง
น้ำมันก็ไม่เติม
รถมันแรง
ผมบอกว่า เราต้องลงมือแล้วแหละ ในเทปนี้สำหรับอีแก่ของแม่ผมก่อนที่แม่ผมจะกลับมาไปต่างจังหวัด เอาไปให้แกดู
จะทำยังไง
แต่จริง เฮ้ยเจโกะผมบอกความลับคุณให้ไหม มีคันหนึ่ง <laughs> ซื้อจนลืมเขาเก็บไว้สีน้ำเงิน
อ่ะ
อยู่ข้างหลังสตู
เอา เอารวมกันก่อน
เดี๋ยวมาดูรวมร่างก่อนหน่อยมาแยกอะไรตรงนี้ก่อนไอ้โกะนี่ถอยไปดิ
เอาอะไรถอย
นี่นี่ออกรถ
แล้วทำไมไม่ขยับมาอยู่หน้ารถ
เออถอยมาก่อน
อันนี้ประเก็นข้างเครื่อง นี่นะหน้าเลย หลัง
ทีนี้แผนเนี่ยมันคือการ เดี๋ยวดูว่าเราจะรวมร่างมันยังไง ว่ามีอะไรอะไรสามารถใช้ได้บ้าง เห็นไหม ว้า
หางเป็ด
หางเป็ดมาพอดีเลย ดีเลย
พันเกียร์
มือดึงเบรกหน้าหลัง แกนเพลามีใหม่ด้วย
แต่อะไรในตระกูลพวก วี เจ็ดสิบ วี เจ็ดสิบห้า วาย แปดสิบ เนี่ยมันใช้กันได้หมดแหละ ไป เดี๋ยวงี้ดีกว่าไอโกะไก ไปขุดเอาอีกคันมาก่อน ดูสภาพมันทั้งสองคันก่อน
เรียกว่าขุดเลยเหรอ
เราเล่นอะไรกับมันต่อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่ได้เดี๋ยวนี้คุณตามช่างมาช่วยเนี่ย ต้องยูนิฟอร์มยูนิฟอร์ม
อ๋อ
วันนี้เราทำรถอะไร
อย่ามาก้าว
ยามาฮ่าเด็
ฮะ
ยามา
แจกแจกชุดแจกชุด
ยามา ยามาเก้ายามาเก้า
ไม่ ไม่ใช่รถ
เออ
ผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่รถผู้หญิงดิ
ถูกต้องรถรถกระเทย
รถกระเทย
ไป เอารถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไม
ทำไม
ทำไมอันนั้นเป็นยามาฮ่าสวยเลย
ทำไมอ่ะ
อันนี้ชุดลูกเสือ
อุ้ยชุดนี้ไอเหม็นใส่แล้วหล่อนะเมื่อก่อนอ่ะ
จริงเหรอ
จริง เก็บเลยไป
ต้องใส่ด้วย
ไปเอารถก่อนเร็ว